ทางด้านนายกรัฐมนตรีนะครับก็กล่าวชื่นชมโปรจีนอาฒยา ฐิติกุลที่คว้ารางวัลรุกกี้แห่งปี LPGA Tour สองพันยี่สิบสอง มาครองได้ครับ นายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้กำลังใจและชื่นชมในความสำเร็จของโปรจีนอาฒยา ฐิติกุลนักกอล์ฟหญิงมือวางอันดับที่หนึ่งของโลกและขอบคุณ ที่เป็นความชื่นใจความภาคภูมิใจของคนไทยและนำชื่อเสียงกลับมาสู่ประเทศ ซึ่งการคว้ารางวัลรุกกี้แห่งปีของ LPGA Tour ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ก็เป็นนักกอล์ฟหญิงไทยคนที่สามที่คว้ารางวัลนี้ต่อจากโปโมโมริยาจุฑานุกาลโปเหมียวประพังกรทวัฒนกิจ สำหรับโปรจีนก็มีผลงานยอดเยี่ยมในการเล่น LPGA Tour ปีแรกด้วยการคว้าแชมป์สองรายการก็คือการแข่งขัน เจ ที บี ซี Classic แล้วก็ Walmart เอ็น ดับเบิลยู Arkansas Championship ทำให้มีคะแนนสะสมรุกกี้ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คะแนน นำนักกอล์ฟจากเกาหลีใต้ที่อยู่อันดับที่สองอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ คะแนน ซึ่งจะไล่ตามโปรจีนไม่ทันแน่นอนแล้ว
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมใน TNN ข่าวค่ำนะครับ อย่าลืมครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดการติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่ายังมีคลิปที่น่าสนใจรอให้ติดตามอยู่ในข่าว TNN ครับ